คนที่เคยหลงรักเราเขาอยู่ไหน มุมมองโหราศาสตร์สิบลัคนากับความรักที่หล่นหาย บางครั้งเราก็ไม่ได้อยากย้อนเวลา แต่อยากย้อน “ความรู้สึก” คนที่เคยรักกันหมดใจทำไมถึงหายไปในเสี้ยวลมหายใจเดียว คำถามแบบนี้ไม่ใช่แค่ความเศร้าในเพลงรัก แต่มันคือเสียงสะท้อนจาก “ดาวที่เคยส่องทางใจ” แล้วดับไป ในโหราศาสตร์สิบ ลัคนา เราทุกคนมีลัคนาแห่งรักประจำตัว เช่น ลัคนาที่ เจ็ด ภพปัตตนิที่บอกเรื่องความสัมพันธ์ หรือลัคนาที่ ห้า ภพปุตตะที่พูดถึงความรักแบบลุ่มหลงเพลิงอารมณ์ ดาวศุกร์คือ “ตัวแทนแห่งความเสน่หา” ดาวจันทร์คือ “ความรู้สึกผูกพัน” แต่เมื่อดาวเหล่านี้เคลื่อนเข้าเรือนวินาศหรือโดนเสาร์ครอบงำ ความรักที่เคยอบอุ่นก็แปรเปลี่ยนเป็นความเงียบงัน เขาหายไปเพราะกรรมหรือเพราะดวง บางคนเจอกันในช่วง ราหูทับลัคนา ได้รักแบบคลั่งไคล้แต่พังแบบไม่มีคำลา บางคนอยู่ในช่วง เสากุมเรือนปัตตนิ คู่รักที่เคยมั่นคงกลับกลายเป็นคนแปลกหน้า แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อตำหนิดวงชะตา แต่เพื่อเข้าใจว่า ทุกความรักมีหน้าที่ของมัน บางคนเกิดมาเพื่อหลงรักเราแล้วจากไป เพื่อให้เรารู้ว่า เราก็เคยมีค่าพอจะถูกหลงรัก แม้ในวันนี้เขาจะไม่ได้อยู่ข้างเราอีกแล้ว ส่องแสงแวววาวถอดรหัสรักผ่านสิบ ลัคนา ลัคนาที่หนึ่งบอกความรักที่เรามีต่อตัวเอง ลัคนาที่สองคือสิ่งที่เราคิดว่าเราคู่ควร ลัคนาที่ห้าคือความลุ่มหลงเฉียบพลัน ลัคนาที่เจ็ดคือคู่แท้คู่กรรม ลัคนาที่สิบสองคือรักที่ต้องยอมเสียสละเพื่อปล่อยวาง ไม่มีความรักไหนเกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันคือบทเรียนของจักรวาลที่ดึงเขาคนนั้นมาให้เราเจอ และดึงเขาออกไป ให้เรารู้จักความว่างเปล่า หัวใจแตกสลายบทสรุปจากฟ้า คนที่เคยหลงรักเราเขาอาจอยู่ในโลกใบเดียวกัน แต่อยู่ในลัคนาที่เดินห่างออกไปเรื่อย ฮ่าฮ่า เพราะภพแห่งใจของเขาไม่ได้ตรงกับจักรวาลของเราอีกต่อไป แต่เขาทิ้งบทเรียนหนึ่งไว้ให้เสมอ คือ เรายังรักได้อีกครั้ง และครั้งหน้า เราอาจจะรักตัวเองก่อน มุติกระดาษหัวกลมบทความนี้เขียนโดย อาจารย์กฤตพลแสงซื่อ ผู้ถอดรหัสความรักผ่านโหราศาสตร์สิบ ลัคนา